นั่นคือช่อฟ้านะครับ ที่จะขึ้นในวันที่ 29 ถึง 31 มีนาคม 2567 นะครับ ท่านใดที่จะมาร่วมบุญนะครับ ขึ้นช่อฟ้านะครับ ยกช่อฟ้านะครับ อุโบสถอนันตนาคราชนี่เด้อ FC นะครับ มาร่วมบุญเด้อนะครับ วันที่ 29 ถึงวันที่ 31 มีนาคม 2567 นะครับ ในงานนี้มีทั้งมหรสพมากมายนะครับ มีทั้งหนัง มีทั้งดนตรี หมอลำนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูบนที่จะปลุกเสกพระบนเครื่องบินหน่อยนะครับ งานนี้มีงานใหญ่มากนะครับ ดูกันครับ
ดูแล้วก็สามารถเช่าบูชาหนึ่งเดียวเป็นประวัติศาสตร์ ปลุกเสกบนเฮลิคอปเตอร์ด้วย
บนเครื่องบิน
พระกริ่งจอมพลสุรินทร์นะ
เป็นกริ่งอาจารย์ลองโยนดู
เป็นกริ่งล้วนๆนะ สวยงามสง่ารูปร่างทรงอุดมสมบูรณ์นะ แล้วตะกรุดนะ เสือสั่งฟ้ามหาเฮง เดี๋ยวจะได้ดูดอกละ 500 บาทนะ ดอกละ 500 บาท ชุดนี้ก็เริ่มต้นจาก 1,000 บาท
สั่งจอง
สั่งจองได้ที่แอดมินนะ จะเป็นขุมทรัพย์พญานาค จะเป็นนะลุงไก่ Channel จะเป็นป้าโยโคราช จะเป็นมณี Channel ได้ แล้วก็หลายท่านก็สามารถติดต่อที่ทางวัดได้ หรือพระครูวินัยธรมานพได้ สั่งจองได้เหมือนกัน
หมดแล้ว หมดเลย หลวงปู่ว่าใกล้จะหมดแล้วเนี่ย
ใกล้แล้ว ใกล้จะหมดแล้ว ทั้งคนไทยและต่างประเทศ
ต่างประเทศจะเอาไปเยอะมาก
ใช่ เพราะว่าเหรียญเราสร้างจำนวนไม่กี่นะ ไม่กี่พันองค์เท่านั้นเอง
จำนวนจำกัดนะครับ
ใช่ จำนวนจำกัด ดังนั้นก็รีบหน่อยก็แล้วกันนะ รีบหน่อยก็แล้วกัน จองได้นะ ดังนั้นก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน เราจะมาปลุกเสกนะ องค์พระปฏิมากรพระพุทธรูปนะ ด้วยกันด้วยคืนของวันที่ 18 ส่วนท่านใดฝากว่าวันที่ 18 นี้ ท่านใดอยากจะเสริมบารมี สะเดาะเคราะห์ต่ออายุตัวเอง ก็มานั่ง มีพระมหานาคพุทธาภิเษกสวดตรงนี้ จุดนี้นะ แล้วก็พระเถระเถราจารย์จะเป็นหลวงปู่เฮงนะ วัดพัฒนาธรรมาราม หรือหลวงปู่เฮง วัดด่านช่องจอม มานั่งเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ปลุกเสกด้วยนะ จะมีหลวงพ่อพระเดชพระคุณเจ้าคุณนะ ทองอยู่ หลวงพ่อพระครูนะ สุนทรสารกิจนะ หลวงพ่อมหาเรืองศักดิ์ หลวงพ่อราหู แล้วก็พระครูปลัดสารทิศ หลวงพ่อเสือกระทะเดือด ก็มาที่นี่นะ ปลุกเสกที่นี่ เถราจารย์หลายรูป จำนวนเก้ารูป มานั่งอธิษฐานจิตที่นี่
บนเครื่องบินไม่พอ
บนเครื่องบิน
แล้วมาในโบสถ์อีก
แล้วมาปลุกเสกในโบสถ์อีกนะ ถือว่าพระมหาเถระ แล้วก็หลวงพ่อเจ้าคุณบี ก็มาที่นี่ หลวงพ่อดีก็มาที่นี่
ครับ รีบจองนะครับ
รีบจอง รีบจอง
แอดมินจะได้ขึ้นไปถ่ายทำ
ใช่ แอดมินก็จะได้ไปที่ถ่ายทำบนเฮลิคอปเตอร์ด้วย แล้วก็มาถ่ายทำที่นี่ให้กับนะ เรียกว่า FC ของแอดมินนะ ติดตามและชมด้วยนะ อันนี้ก็รีบรีบจองกันแล้วกันนะ ช้าอดหมดนะ
ครับ
นะ
มีประวัติศาสตร์นะครับ
ครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่งในชีวิตเลยประวัติศาสตร์แล้วเราเอาพระนี่ขึ้นคอนี่
จอมพลสุรินทร์
เอาพระขึ้นคอนี่ เรารำลึกนึกถึงอยู่แล้วนะ เพราะว่าครั้งหนึ่ง พระเนี่ย พระกริ่งจอมพลสุรินทร์เนี่ย ปลุกเสกบนเฮลิคอปเตอร์บนฟ้า
เครื่องบิน เป็นประวัติศาสตร์
เรียกว่าเบิกฟ้านะ เบิกฟ้าก็มองบอกว่าเบิกชีวิตของเราให้เกิดความสว่างไสวนะ ธุรกิจการงานการเงินให้คล่องนะ เพราะว่าเหรียญจอมพลสุรินทร์นะ รุ่นอยู่นะ บนฟ้า เบิกฟ้า เบิกดิน เทพเทวาทั้ง 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน 14 ชั้นบาดาล อนุโมทนาบุญด้วยกันนะ สาธุ
สาธุ สาธุ
ดังนั้นก็ขออนุโมทนาบุญด้วยกันนะ รีบจองกันแล้วกันกับแอดมินนะ ของทั้งสี่ท่านด้วยนะ เริ่มต้นจากนะ สามองค์นี้ก่อน ถ้าหลังจากวันที่ 1 แล้วก็จะเป็นองค์ละแล้ว
องค์ละพันแล้ว
องค์ละพัน
จะไป 3,000 แล้วต่อไปนะ
ใช่ 3,000 แต่ช่วงนี้ซึ่งเราเปิดโอกาสให้ทั้ง FC แอดมินทุกท่านได้เช่าบูชา แค่จองสามองค์ 1,000 บาทเท่านั้นเอง
ครับ พร้อม
พร้อม
พร้อมห้อยคอพร้อมได้เลย ได้เลย
อย่างนี้ใช่ไหม เช่นนี้
ห้อยคอได้เลยอ่ะ
ห้อยคอได้เลย
สวยมากครับ
นะ FC แล้วใครอยากจะเรื่องเสื้อนะ เสื้อก็มาเช่าบูชาที่นี่
ที่นี่อ่ะ
วัตถุมงคลอื่นๆ ก็มาเช่าที่นี่นะ เพราะว่าทางวัดก็จะมีวัตถุมงคล เช่นกำไลก็มาที่นี่นะ ที่วัด ทางวัด ดังนั้นใครมาเที่ยวมาชมมาดูนะ ดูมหรสพด้วย มาทำบุญด้วย ยกช่อฟ้าด้วย มาปิดทองลูกนิมิตด้วย
งานใหญ่มาก
มาปิดทองช่อฟ้าด้วย
บุญใหญ่มากวันนั้นนะครับ บุญใหญ่
ใช่ วันที่
ชื่อวัดนะครับ ชื่อวัด
วัดพระโกฏิสุขสำราญ ตำบลณรงค์ อำเภอศรีณรงค์ จังหวัดสุรินทร์นะ ถ้า FC ญาติธรรมที่อยากจะเดินทางมา มาที่ตัวอำเภอศรีณรงค์เลย สอบถามถนนมาจากเส้นทางสังขะมาที่อำเภอศรีณรงค์ แล้วก็มาตัวอำเภอศรีณรงค์ วัดนี้ก็อยู่กับตัวอำเภอศรีณรงค์
เอ๊ะ วันนั้นถ้าใครเอา มีของดีมาปลุกเสกก็ได้ใช่ไหม แต่ว่าต้องมี
ใช่ วันที่ 30 ใครจะมีวัตถุมงคล พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ก็สามารถที่จะนำมาปลุกเสกที่นี่ได้ มาแล้วก็เราก็รักษาของเราให้ดี ก็คือการจัดเป็นกล่องแล้วก็ปิดให้ดี เพื่อที่อะไร เพื่อที่ของเราจะไม่
สูญหาย
สูญหายไปนะ ดังนั้นก็ทำให้ดีแล้วก็มาแจ้งฝ่ายพระสงฆ์ที่รับผิดชอบ คณะกรรมการที่รับผิดชอบตรงนี้ จุดนี้เราก็จะวางตรงนี้นะ แล้วก็ดึงด้ายสายสิญจน์ พระพ่อแม่ครูบาอาจารย์จำนวนถึงเก้ารูปก็นั่งปรกอธิษฐานจิต
ครับ เดี๋ยวจะเอาหลวงปู่สวงมาขึ้นเครื่องบินด้วย ให้ปลุกเสกบนเครื่องบินด้วย
นะ ท่าน
เพื่อจะได้แถมไป FC นะ
แอดมินทุกท่านอยากจะนำพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาก็ยินดี ญาติโยมทุกท่านอยากจะฝากกับแอดมินมาก็ยังทันอยู่
ยังทันอยู่ ฝากได้นะ
ยังทันอยู่นะ ยังทันอยู่ แต่ว่าร่วมบุญด้วยนะ ได้ปัจจัยถวายในการสร้างโบสถ์ด้วย
ครับ
นะ
ร่วมสร้างครับ
ร่วมสร้างโบสถ์ด้วยกันนะ เดี๋ยวเราไปดูสถานที่นะ ให้แอดมินได้ดูว่าสนามจอดเฮลิคอปเตอร์
เครื่องบิน
เครื่องบินลงจุดไหน
จริงหรือเปล่านะครับ
ศพอยู่ตรงไหน ครับ ทำบุญอยู่บริเวณอุโบสถด้วยกัน
อ่ะ เราไปดูกัน
ขอฝากก็แล้วกัน สุดท้ายขอฝากงานนี้วันที่ 29 30 31 นะ โยมมาแล้วไม่ผิดหวัง โยมมาแล้วมาร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกัน มาสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมี สุโข ปุญญัสสะ อุจจโย การสั่งสมบุญนำมาซึ่งความสุขมาให้
ครับ
เรามาพาลูกพาหลานมาปิดทองนะ ช่อฟ้าใบระกา มาร่วมทำบุญกับพระสงฆ์ มาถวายสังฆทาน มาบูชาองค์พระปฏิมากรพระพุทธรูป ก็คือหน้าที่ของพวกเรา หน้าที่ชาวพุทธ ดังนั้นท้ายที่สุดขอพรอันเป็นมงคลที่ท่านทั้งหลายได้ติดตามแอดมิน จะเป็นขุมทรัพย์พญานาคก็ดี ทิศพันธ์ชาแนลก็ดี จะเป็นของป้าโย โคราชก็ดีนะ จะเป็นของลุงไก่ชาแนลก็ดี จะเป็นมณีชาแนลก็ดี แล้วก็หลายๆ ท่านนะ พรที่เป็นมงคลที่เราได้รับชมรับฟัง แล้วก็ติดตามขุมทรัพย์พญานาคพร้อมแอดมินทุกช่องก็แล้วกัน ตั้งแต่แรกจนมาถึงขณะนี้ ขอพรอันเป็นมงคลที่เราอธิษฐานจิต แล้วก็ตั้งใจอยากจะร่วมอนุโมทนาบุญ อยากจะเช่าวัตถุมงคล อยากจะร่วมทำบุญในการสร้างอุโบสถหลังนี้ ขอความเป็นสิริมงคล ขอให้ทุกท่านจงมีอายุ มีวรรณะ มีสุขะ พละ ธนสารสมบัติ ธรรมสารสมบัติพิพัฒนมงคล สมบูรณ์พูนผลด้วยลาภยศสรรเสริญสุขทุกท่านทุกคนเทอญ ขอเจริญธรรม
สาธุ สาธุ